ทำไมไม่กินข้าวอ่ะ ฮะ ไม่อร่อยอะลูกเหรอ หืม ทำไมไม่กินข้าว ฮะ เออ วันนี้หยดไม่ยอมกินข้าว ขึ้นไปอยู่บนหลังคา ไม่ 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 ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งนะ รัด ไม่ยุ่ง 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 เย็นมาลุงก็แกก็จะซักผ้าทุกวัน ไม่มีวันไหนไม่ซัก แกเห็นผ้าในตะกร้าไม่ได้ แกจะซักทุกวันเนี่ย โอ้ย หยดไปไหน หยด หยดมานี่มาลูกมา หยดเอ้ย หยดออกไปแล้ว เออ เออ มาแล้ว เออ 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 มานี่มา เนี่ย ตอนนี้เวลาหิวข้าวจะร้องเสียงดังมากเลยนะ